ตอนนี้มาดูผลบวกของพวกจำนวนนับคี่บ้างครับ ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้สังเกต ครูยกมาจากนับคู่ที่เราเพิ่งเรียน นับคู่พจน์ที่หนึ่งคือเลขสอง พจน์ที่สองคือเลขสี่พจน์ที่สามคือเลขหกพจน์ที่สี่คือเลขแปด เราเพิ่งเรียนจบไปเมื่อกี้เอง นับคู่พจน์ที่ n คือเลขอะไรนะ นับคู่พจน์ที่ n คือ สอง n เนี่ยรู้สังเกตสิ เอาพจน์ของมันมาคูณด้วยสองใช่ไหมเนี่ย มันถึงออกมาเป็นเลขตัวนี้ใช่ป่ะ เอออย่างเช่นอันนี้ เอาพจน์ของมันมาคูณด้วยสอง เนี่ยแล้วก็ออกมาเป็น จำนวนตัวนี้ เออดังนั้นถ้านี่คือพจน์ที่ n ก็ต้องเอามาคูณด้วยสอง ก็จะออกมาเป็น สอง n ที่ครูย้ำกับเด็กๆว่าจำนวนนับคู่พจน์ที่ n คือ สอง n เด็กๆควรจำได้ต้องจำได้เห็นไหมครับเมื่อกี้ครูย้ำเลยว่า จำนวนนับคู่พจน์ที่ n คือ สอง n โอเคนะจำได้แล้วนะอ่ะทีนี้เพื่อนดูนะ เอ๊ะข้อนี้เรียนเอ่อหัวข้อนี้เรียนเรื่องผลบวกจำนวนนับคี่แล้วครูเอาจำนวนนับคู่มาเกี่ยวทำไม รู้ดูความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างนับคู่กับนับคี่ พจน์เดียวกันพจน์เดียวกัน ดูสังเกตพจน์เดียวกันเลยนะเอาที่พจน์เดียวกันเทียบกันนะลูก เนี่ยเอาพจน์เดียวกันเทียบกันนะเนี่ยสังเกตครับ
กับคู่
เออ มาเออเปล่าเปล่าลูกไม่ใช่ไม่ใช่จุดนั้นไหนลองมองใหม่ มองความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างสองบรรทัดนี้
จำนวนคู่ลบ ลบหนึ่ง เท่ากับ
เออ จะเห็นว่าพจน์เดียวกันเนี่ย จำนวนคู่มันเยอะกว่าจำนวนคี่อยู่หนึ่งใช่ไหม หรือพูดว่าจำนวนคี่มันน้อยกว่าจำนวนคู่อยู่หนึ่ง เห็น เห็นสิ่งนี้หรือยังลูก พจน์เดียวกันเอาคู่กับคี่มาเทียบกัน คี่ จะน้อยกว่าคู่อยู่หนึ่ง เห็นไหมลูก เนี่ยพจน์เดียวกันคี่จะน้อยกว่าคู่อยู่หนึ่ง ดูออกยัง คี่จะน้อยกว่าคู่อยู่หนึ่งเจ็ดน้อยกว่าแปดอยู่หนึ่งถูกไหม อ่า ห้าน้อยกว่าหกอยู่หนึ่ง พจน์เดียวกันพจน์ที่สามเหมือนกัน ค่าของคู่จะเป็นหกของคี่จะเป็นห้า พจน์เดียวกัน คี่จะน้อยกว่าคู่อยู่หนึ่งเสมอเลย อ่ะ ใครเห็นความเชื่อมโยงตรงนี้แล้วบ้างยกมือครับ ใครเห็นความเชื่อมโยงตรงนี้แล้วยกมือครับ ที่จะน้อยกว่าคู่อยู่หนึ่งเสมอเลยครับ ถ้าเห็นแล้วยกมือครับ โอเค เพราะฉะนั้นในเมื่อ ที่ต้องน้อยกว่าคู่อยู่หนึ่ง พจน์เดียวกันที่ต้องน้อยกว่าคู่อยู่หนึ่ง เจ้าพจน์ที่ n คู่มันเป็น สอง n เพราะฉะนั้นที่มันควรจะเป็น ถ้าเป็น n นี่แปลว่าลูกเอา สอง n อ่ะหักออก n เลยนะ มันถึงได้เหลือแค่ n นะเอาใหม่มองใหม่ลูก ถ้าคู่คือ สอง n สอง n แล้วหักออกหนึ่ง เออ เปล่าไม่ใช่ได้หนึ่ง n สิลูก สอง n แล้วหักออกหนึ่ง เนี่ย ตรงนี้คือตัวตั้ง สอง n เนี่ยคือตัวตั้ง แล้วหักออกหนึ่ง สอง n ลบหนึ่ง ที่ น้อยกว่าคู่อยู่หนึ่งถ้าคู่คือ สอง n ที่ก็ต้องเป็น สอง n หักออกหนึ่ง นะแต่ที่ลูกตอบครูว่าเป็น n เนี่ย นั่นแปลว่าลูกไปเอา สอง n หักออก หนึ่ง n มันถึงได้เหลือ หนึ่ง n เนี่ยลูกไม่ได้หักด้วยหนึ่งแล้ว ลูกไปหักด้วย n เลย พอเข้าใจยังครับ เออ เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็เหมือนกับมันคือสองลบหนึ่งใช่ไหมสองมาจากตัวนี้เจ้านี่ ก็มาจากสี่ลบหนึ่ง เจ้านี่มันก็มาจากตัวนี้หกลบหนึ่ง เจ้านี่มันก็มาจากตัวเนี้ย แปดลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ตัวนี้ต้องเกิดจากสองตอนที่เป็นคู่ เอามาหักออกหนึ่ง ยังงงๆอยู่หรือเปล่าลูก ตรงนี้จึงเป็นจุดที่จะต้องจำครับ จำนวนนับคี่พจน์ที่ n เท่ากับ สอง n ลบหนึ่ง จำนวนนับคี่พจน์ที่ n มีค่าเท่ากับ สอง n ลบหนึ่ง สอง n ลบออกหนึ่ง n ไม่ได้โดนลบด้วยหนึ่งนะ สอง n ต่างหากที่โดนลบด้วยหนึ่ง อ่ะทีนี้ ในการจะเช็ค ตัวเลขของ นับคี่ว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่อย่างเช่นจะเช็คว่าสิบเอ็ดเป็นพจน์ที่เท่าไหร่เนี่ย ให้เด็กๆ เทียบมันเป็นนับคู่พจน์เดียวกันก่อน เราจำความสัมพันธ์ได้ว่าที่มันน้อยกว่าคู่ใช่ป่ะ งั้นถ้าจะปรับให้เป็นคู่ปั๊บค่าต้องเยอะขึ้นก่อน เยอะขึ้นหนึ่งก่อน ผู้สมมุติ ถ้าเลขคี่เป็นเจ็ดสิบเก้า พจน์เดียวกันถ้าเป็นคู่มันจะเป็นอะไร พจน์เดียวกันเออถ้าเป็นคู่มันจะเป็นแปดสิบ โอเคไหมลูกแล้วลูกก็เช็คว่าแปดสิบเป็นนับคู่พจน์ที่เท่าไหร่โดยการหารสอง มันเป็นนับคู่พจน์ที่สี่สิบแสดงว่าเจ็ดสิบเก้าจะเป็นนับที่พจน์ที่สี่สิบเจ้านี่คือนับคู่พจน์ที่สี่สิบเจ้านี่คือนับที่พจน์ที่สี่สิบ พอเข้าใจไหมครับ อีกทีนะ ถ้าลูกไม่อยากไปนั่งแก้สมการ สอง เอ็น ลบหนึ่งเท่ากับแปดสิบเก้าอะไรเงี้ยถ้าลูกไม่อยากไปนั่ง แก้สมการนี้ ให้ลูกนึกเทียบพจน์เดียวกันเช่นถ้าครูตั้งคำถามว่าแปดสิบเก้าเนี่ยเป็นนับที่พจน์ที่เท่าไหร่ ก็ให้ลูกปรับมันให้เป็นนับคู่ไปก่อน ถ้าเป็นนับคู่ความสัมพันธ์ก็คือคู่มันจะมากกว่าคี่อยู่หนึ่งใช่ป่ะ มันจะไม่ใช่แปดสิบแปดแต่มันจะต้องเป็นเก้าสิบ นี่นับคู่พจน์เดียวกัน แล้วที่เด็กๆเคยเรียนมาเนี่ย การเช็คว่านับคู่ การจะหาว่ามันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่มันแค่จับหารสองเองใช่ไหม เออ ลูกก็จับเก้าสิบหารสองลูกจะรู้ว่ามันคือพจน์ที่สี่สิบห้า เราสรุปว่าเก้าสิบเป็นนับคู่พจน์ที่สี่สิบห้า เก้าสิบเป็นนับคู่พจน์ที่สี่สิบห้าทำให้แปดสิบเก้าเป็นนับที่ พจน์เดียวกัน พจน์ที่สี่สิบห้าเหมือนกัน พอเข้าใจยังครับ เออ แบบนี้แหละ นะครับ อ่ะมาเริ่มกันนะ อ๋อพอรู้แล้วว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ นะครับ เนี่ยลูกดู นี่นับที่พจน์ที่หนึ่งบวกนับที่พจน์ที่สอง บวกนับที่พจน์ที่สาม พจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามบวกนับที่พจน์ที่สี่ เนี่ยพจน์ที่สี่ บวกไปเรื่อยๆจนถึง สอง เอ็น ลบหนึ่ง สอง เอ็น ลบหนึ่งเนี่ยมันคือนับที่พจน์ที่ n เนี่ยมันเอาตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งบวกไปจนถึงพจน์ที่ n แล้วเนี่ย ตรงนี้จึงถูกเรียกว่าผลบวกจำนวนนับที่ n พจน์แรก แก้ตรงนี้นิดนึงลูก ผลบวกจำนวนนับที่ n พจน์แรกนะครับเนี่ย ถ้าเขียนก็ออกมาในรูปนี้ครับนะ ตัวนี้คือจำนวนนับที่พจน์ที่ n เนี่ยครับ เอาตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งบวกพจน์ที่สองบวกพจน์ที่สามบวกพจน์ที่สี่บวกพจน์ที่ห้าบวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n จึงเรียกมันว่าผลบวกจำนวนนับที่ n พจน์แรก ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ n ยกกำลังสอง ผลบวกจำนวนนับที่ n พจน์แรกจะเท่ากับ n ยกกำลังสอง นะ อ่ะ ดูดูนะ